สวัสดีครับ คุณน้ำพี่น้ำดำซิงสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> มาผมซ่อมพัดลมอยู่นะครับมาดูพัดลม ฝุ่นเยอะผมก็เลยได้ปิดหน้าเนาะ เอาถ้วยทองไปเลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ประแจให้พี่น้ำพี่น้ำอยู่เปล่า อยู่ไหมถ้าอยู่บอกได้เด้อ ถ้าจะรับประแจบอกด้วยผมจะใส่ให้ เป็นทีเด็ด เคลแม่น้ำชี เทเคลดหานประวัติ เคแม่น้ำชีนี่ใช่ของพี่รัฐไหม ใช่ของไอรัฐบ่หรือของผู้ใดเนาะบ้านเสริมผู้ใดนี่ สงสัยใช่ไหม <laughs> ช่วยตอบหน่อย <laughs> พัดลมแกนมันติดครับ แกนมันติดผมก็เลยได้หาวิธีอยู่ ทำให้มันลื่นก่อนนะครับแกนมันติดลูกปืนมันติดอะไรว่าง่ายว่าลูกปืนมันติดนะ ล้างลูกปืนมันอยู่ ใช้ น้ำมันกัดสนิมฉีดเข้าไปก่อน เสร็จแล้วเราก็หยอดน้ำมันหยอดจักรเข้าไปเริ่มลื่นแล้ว ไม่ได้ สุวรรณภูมิ อยู่สุวรรณภูมิใช่ไหม ใครเนาะนะครับมาอำผมนี่เนาะ ใครเอ่ย ใครเอ่ยมาอำบอกได้ไหม โอเค หาที่นั่งทำงานก่อน แคปแคปแคปฟิวฟิวฟิว อยู่ไม่เอ่ยฟิว